I pray that it will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you
ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆคน วันนี้มาพบกับผมป๋อ เกมเมอร์กันอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม ARK Survival Island Evolvo ใช่ไหม ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกม แนวชีวิตรอดอีกแล้วนะครับ เราไปกด น่าจะกด New Game เหลือนะ ไปครับ รอสักครู่นะครับ มันจะมาโหลดครับ นี่ครับ ARK Survival Island Revo ไม่ช่างแล้วครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับ เอาละครับผมเราก็มาแล้วนะครับ นี่ครับเราก็ คานขึ้นมาแล้วนะ ดูสิ สัมผัสได้เลยว่ากราฟิกสวยนี่ มันจะปุ่มสอนปุ่มเดิน กราฟิกสวยครับเกมนี้ มีของเก็บด้วย ดูเท้าเราสิ บัก เนี่ย ตรงนี้หันซ้ายหันขวาใช่ไหม นี่มันมีกล่องเปิดด้วยครับ นี่ครับ อ๋อสวยครับสวย กล่อง เราถือ เราได้ขวานมาหนึ่งอันนะครับอ๋อใส่ไปเลย ถูกกดถูกไปครับ ไปต่อครับอ๋อกราฟิกสวยกราฟิกสวยดูดิ มันโคตรสวยอะ แล้วก็ช่วงนี้มีแต่เกม Survival เนาะ วิ่งก็น่าจะกดปุ่มนี้ ใช่จริงด้วย เก็บได้ไหมอุ้ยเก็บได้ เก็บได้ครับ เก็บไปแล้ว นอ เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นต้นอะไรไม่รู้ข้างๆนี่ไง มันคือต้นกล้วย เก็บอยู่ น่าได้มาแล้ว เราก็ได้ต้นกล้วยมาแล้วครับ ไปต่อ เอาแล้วนะครับผมแล้วก็มาต่อกันเลยครับ ดูสิกราฟิกในเกมสวย ถ้าคุณสังเกตดีๆหญ้ามันจะขยับ เดี๋ยว โอ้ตอนแคสมันแหลกจริงๆเลย ถ้าคุณสังเกตดีๆหญ้ามันจะขยับ ไปฝ่ายนู้นดีกว่า เนาะ โอ้ย เห็นไหมครับหญ้ามันจะขยับ สวยสวยเกมนี้ ทำออกมาสวยต่างจากเกม Survivor อื่นๆเลย ตัดได้ไหมเนี่ย ตัดได้ น่าดูดิ ต้นไม้จะล้มเลย สวยสวยเกมนี้ โอ้โห ทำออกมาสวยมาก นั่นต้นไม้โอ้โห บรรยากาศนั่นไดโนเสาร์เราไปฆ่าไดโนเสาร์กันดีกว่า หาเนื้ออาหารสำคัญกว่า น่า <laughs> ตัดยากเลย นี่คิดยังไงมาตัดต้นไม้ใหญ่ วิ่ง เราจะไปหาไดโนเสาร์กินพืชตัวนั้นกันตัวไหนดี มันก็กินพืชหมดทั้งสองตัว เราจะไปหาตัวนั้น โฆษณาก็เข้าจังเนาะนี่ครับ เห็นไหมหญ้าขยับ เก็บได้เก็บได้ต้นอ้อยมันคือต้นอ้อย เก็บได้ครับแต่เราจะไปหาเนื้อก่อน นั่นคือไดโนเสาร์ ว่าไงเจ้า ไดโนเสาร์ มันวิ่งหนีมันวิ่งหนี ขวานเราใกล้พังแล้วครับ ไดโนเสาร์เฮ้ยตีไม่โดน เฮ้ย เครื่องมันแหลกตีมันเฮ้ยลงน้ำลงน้ำอย่าลงน้ำ โอ้ เราวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว วิ่ง อ๋อไม่ทันครับ ยังทันยังทัน มันคืออะไรนั่นน่ะ ตีตัวนี้ก็ได้ครับ เจ้า ต้นอ้อยครับเนี่ย เก็บต้นอ้อยได้ครับ โอ้ลงน้ำได้ครับ ก็อย่าลงน้ำเดี๋ยวตาย ไดโนเสาร์ตัวนั้นใช่ไหม รู้สึก ไปสิ เอาละครับผมนะไดโนเสาร์ตัวนี้ใช่ไหม สับตูด สับ วี ไม่ทัน โอ้โห เครื่องอะไรจะแหลกเบอร์นี้ นั่นมีตัวเล็กด้วยครับ ถ้าไม่แหลกนี่คงจะไล่ตามทันได้เนาะ นี่เราจะไปไหนกันเนี่ย เราจะไปหาไดโนเสาร์กัน เอ้ย เหลือแค่ทีเดียวทีเดียวครับ ตัวไหนละตัวไหน ไม่ใช่ตัวนั้นนั่นตัวนั้น จะแหลกอะไรเบอร์นี้ สาวว่าตัวนี้ใช่ไหมเอ้า ไปไหนละ เครื่องแหลกจัง นั่นตัวนั้นใช่ไหม ตัวบนเฮ้ย ก็เดินมั่วๆจัง โอ้ยรำคาญจัง อัดแหลกเนี่ยแหละ อยู่ไหนเอ๊ะนั่นไง ขอสักทีเถิด อุ้ยตีมันไม่ตี อยู่ทางโน้น โอ้ อัดไม่ลื่นเลยอ่ะ มันจะมีทิศให้ดูด้วยครับดูสิ นั่นจะเป็นตัวนั้นมั้ง เสร็จฉันละ เอา ไม่ตีเวนเนอร์ ก็ต้องวิ่งตามเราใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยต้องวิ่งตามเรา ไม่ยอมตี เสร็จเรียบร้อยอาหาร อย่ามากล้าลองดีขนาดเครื่องแหลกยังได้นะ เหลือแกลายต่อไป <laughs> มา เหลือแกตัวต่อ ไปเฮ้ยไม่ตีอ่ะ เราไม่ตั้งล่านั้นละ เรามีเนื้อมากพอละ ดูสิเราได้ไม่รู้ มันคือต้นมะพร้าวใช่ไหม เรามาดูส่วนของอาหารเราได้เนื้อสเต็กมา มันมีคำว่า eat A E T นะครับกินเข้าไปครับ มีเสียงด้วย เพิ่มเลือดครับ เดี๋ยวเราลองไปเดินสำรวจรอบๆ เก็บต้นนี้ก่อนมันคือต้นอะไรไม่รู้ ได้มาแล้ว ต้นใหญ่ตัดไม่ค่อยรอดนะเดี๋ยว เอาเป็นไรอยู่ๆเกมลื่นขึ้นมา ดูสิ ต้นใหญ่ตัดไม่ไป ทรี อะไร นั่นไดโนเสาร์ตัวเล็กนะ เราจะไป ฆ่าไดโนเสาร์นะ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าไดโนเสาร์ เอาแล้วนะเราก็จะไป เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว ดูสิ เอาตัวใหญ่ดีกว่า เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดเริ่มมืด ฆ่ามัน เอ้าทำไมมันเพิ่มเลือดอ่ะ เอ้าอยู่ๆเพิ่มเลือด เป็นอะไร อ๋อตรงนี้เลือดเราจะหมดละตรงนี้ แอปเปิลเราจะหมดละเร็วรีบกินเนื้อกินเนื้อ อีก หน่อไม้เราจะหมดละเร็วรีบกินเนื้อ อ๋อ ไม่ใช่กลางคืนหรอกคือเลือดเราจะหมดไม่ใช่เลือดเรา แอปเปิลเรา มันเป็นรูปแอปเปิลอยู่ ว่าจะ มันมีมืดมืดบอก คล้ำ บอกคล้ำ ได้มาแล้วเอ้ย รอตั้งนาน เอาเป็นว่าสำหรับเกม ARK Survival ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับไปละ บายเดี๋ยวเล่นก่อน เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน จัดการ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนเก็บ เดี๋ยวมองไปรอบๆ